สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาพ่นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะครับนะ ก็มีด้วยกัน3สูตรนะครับอันนี้เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนพี่น้อง มูลไส้เดือนอย่างแท้เลยนะครับนะเนี่ยพี่น้อง ท่านสามารถสั่งใน TikTok ได้นะครับถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนอย่างดีนะครับช่วยให้พืชเรานะครับมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะ อันนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับอันนี้เอามาจาก พัฒนาที่ดินนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพอดีเขาแจกมานะครับ อันนี้นะครับเป็นน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับสูตรนี้ใช้ได้ดีนะครับพี่น้องครับนะ สีแดงเข้มเลยครับมาดูใกล้ๆครับ สีแดงเข้มเลยนะครับเห็นไหมเนี่ย นะครับปุ๋ยเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีนะถ้าใครสนใจนะครับน้ำหมักชีวภาพนะครับนะที่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ ผมใช้นะครับใช้เป็นน้ำ1ขวดนะครับนะ เป็น1ขวดของเป๊ปซี่นะครับพี่น้องครับนี่ ในการใช้นะครับนะแล้วก็ผสมน้ำได้เลยครับนะน้ำเยอะเกินไป น้ำหมักชีวภาพนะครับประมาณ10 ซีซีนะพี่น้องครับนะต่อน้ำ1ขวดนะครับ ก็ประมาณการนะครับพี่น้องประมาณการไปเลย อันนี้เป็น น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับพี่น้องครับ ต่อไปครับน้ำหมักชีวภาพ ครับเสร็จแล้วพี่น้องครับเนี่ย นี่คือหัวฉีดนะครับนะ หัวฉีดเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับพี่น้องครับนี่ ซื้อมาจาก TikTok นะครับนะถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งในตะกร้าได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าให้นะครับ มันง่ายครับพี่น้องครับเนี่ยเล็กกระทัดรัดนะครับเราไม่ต้องไปซื้อพวกหัวฉีดใหญ่ๆนะครับนะราคามันแพง นะครับเนี่ยเราสามารถใส่เป็นขวดโค้กนะครับเขย่าได้พี่น้องครับเนี่ย เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยครับเนี่ยสะดวกสบายพี่น้อง เนี่ย สะดวกสบายมากเลยครับ นี่ เราก็ปรุง อยากพ่นอะไรก็พ่นอย่างสบายเลยนะครับสะดวกมือครับพี่น้องเนี่ย ง่ายแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องซื้อถังพ่นพี่น้อง ถังพ่นมันมีราคาแพงแล้วก็เกะกะด้วยนะครับเราใช้แบบนี้เลย พี่น้อง ครับพี่น้องอยู่ที่สวนผมนะครับผมจะใช้ เป็นน้ำหมักชีวภาพ นะครับอันนี้เป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับพี่น้องครับนะรอดูนะครับว่า มันจะเตี้ยขนาดไหนจะลูกดกขนาดไหนนะครับนะ เนี่ยมาดูพริกครับดูพริกครับเนี่ย ผมพ่นครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับเห็นไหมครับพริกผมนะ จะเขียวเข้มมากเลยนะครับตอนนี้ดอกก็มาเต็มแล้วนะครับ เนี่ยพี่น้อง อย่าลืมนะครับอย่าลืมเด็ดยอดด้วยนะครับนะเด็ดยอด นะครับแล้วก็หลีใบด้านล่างออกด้วยนะครับเพื่อให้พริกเรามีทรงพุ่มนะครับ นะ นี่พี่น้อง สะดวกสบายนะครับ ใครก็ทำได้ใครก็พ่นได้ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเด็ดใบออกนะครับเอาใบออกเลย เอาใบเอายอดออกนะครับเพื่อให้พริกเรามันแตก กิ่งก้านสาขาออกมานะครับ อันนี้มะละกอลูกดกครับ